สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP พิเศษนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะมารีวิวรหัสปักธงของพี่ท็อปนั่นเอง ซึ่งนะครับทุกคนสำหรับรหัสนี้นะครับบอกเลยว่าเติมไปเป็นล้านนะครับทุกคนไม่ใช่ล้านเพชรนะครับล้านบาทนะครับผมซึ่งบอกเลย ID นี้นะครับถ้าติด top เซิร์ฟนะก็น่าจะอยู่อันดับ1อันดับ2แหละผมมั่นใจเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเติมไปเยอะมากนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าแค่แบบหลักล้านเพชรนะคือมันเกินหลักล้านเพชรไปแล้วน่าจะหลัก10ล้านเพชรแล้วนะสำหรับเพชรที่เคยผ่าน ID พี่มานะครับทุกคนซึ่งสำหรับแค่ท่าปักธงอันนี้ก็เกือบล้านเพชรแล้วนะครับผมเยอะมากนะครับก็คือ ID นี้นะครับขอเกริ่นเลยว่ามีเกือบทุกอย่างในเกมนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ท็อปพาไปดูกันนะครับก็สำหรับรหัสนี้ก็เป็นรหัส rank Grand เหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งเป็น rank Grand bug นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเป็นในส่วนของ rank Master 3ดาวอยู่เนาะซึ่งมัน bug เป็น rank Master นั่นเองนะครับทุกคนคือเรียกง่ายๆว่า ID ติดดำนะครับผมแล้วก็เห็นไหมมีหน้าพี่แปะอยู่ด้วยนะครับทุกคนบอกเลยรีวิวรหัสวันนี้เห็นหน้าด้วยเห็นปะตึงปะล่ะ แล้วก็ครับตอนนี้ก็ยังใช้ชื่อยายกันเม็ดอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ครับสำหรับในส่วนของสิ่งแรกที่เราจะไปรีวิวกันนะครับทุกคนนั่นก็คือจะเป็นในส่วนของชุดนั่นเอง เริ่มตั้งแต่ชุดผู้ชายเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มตั้งแต่ชุดเซตเลยแล้วกันนะครับสำหรับชุดเซตนะครับก็เหมือนเดิมเนาะสำหรับ EP นี้นะครับทุกคนก็เรียกว่ามาอัปเดตของที่เข้ามาในตัวพี่เลยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเคยรีวิวไปล่าสุดก็นานมากๆแล้วนะครับผมตั้งแต่โดนแฮ็กรหัสก็น่าจะตั้งแต่มกราปะผมก็ลืมเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับชุดเซตก็จะมีประมาณนี้เนาะก็ ID นี้เคยรีวิวมาหลายครั้งแล้วนะครับทั้งตอนโดนแฮ็กนะครับหรือว่าทำคลิปรีวิวแบบแยกมาปกตินะครับทุกคนซึ่งตอนโดนแฮ็กนี่ผมเครียดอยู่หลายวันนะเพราะว่า คือมันเติมไปเยอะไงไม่ได้เครียดตรงที่แบบว่ารหัสหายหรืออะไรหรอกเครียดตรงแค่เติมไปเยอะแล้วแบบกูยังเล่นไม่คุ้มเลยอะไรงี้นะก็แอบเครียดแหละนะครับแต่ก็ได้รหัสคืนมานะครับผมก็จับตัวคนแฮ็กได้นะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปตอนที่โดนแฮ็กรหัสอ่ะก็สามารถไปหาดูได้พี่เอาลงไปแล้วแต่ว่าตอนที่พี่ตามคนแฮ็กก็ไม่ได้ลงเนาะก็มันผิดกฎนะครับทุกคน มันลงไม่ได้นะพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก็เอาไว้ดูแค่แบบว่าหมู่เพื่อนๆเนาะก็สำหรับในส่วนของหมวกและก็ทรงผมก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของยังไงดีผมจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนดีวะขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตแบบว่าสลับชุดนิดนึงนะครับทุกคนนะครับมันจะได้แบบว่ารีวิวง่ายๆนะครับทุกคนก็เริ่มตั้งแต่ชุดสกอร์ปิโอดีกว่านะครับผม อ้าวกดผิดเฉยโอ้โห ไหนว่าสกอร์ปิโออยู่นี่นะครับก็นี่เลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมต้องรีวิวตั้งแต่เสื้อดีกว่านะครับมันจะได้แบบว่าดูเต็มตัวง่ายๆนะครับทุกคนนี่นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดแรมเพจปะมันไม่ใช่แรมเพจดิมันเป็นในส่วนของอะไรอะ มัน เป็นชุดเซตอะไรวะอันนี้ก็จำไม่ได้นะแต่ว่าอันนี้เป็นแรมเพจนะครับทุกคนตึงๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นชุดเซตในตำนานทั้งหลายทั้งแหล่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับผมแล้วก็มีชุดล่าสุดนะครับเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรลูนเอนเซนเตอร์อะไรทุกอย่างนะครับทุกคนลืมเหมือนกันนะครับลืมชื่อแล้วก็นี่นะครับผมฟรีสไตล์เบรกเกตนะครับแล้วก็นี่นะครับผมเป็นในส่วนของ Uncharted นะฮะแล้วก็นี่นะฮะเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้นะโปรเจกต์อะไรอะอาชูราเหรอไม่รู้นะครับทุกคน แล้วก็นี่นะครับเป็นชุดหมาป่าน้องๆหลายคนอยากได้นะไอชุดอันเนี้ยพี่จำได้นะครับทุกคนมาขอให้พี่แจกกันเยอะมากนะครับก็ไม่รู้จะแจกให้ยังไงดีเหมือนกันนะครับก็อ่านนี่ไปดูไปสำหรับชุด EVO นะพี่บอกเลยว่ามีเกือบทุกชุดนะแล้วก็ยังมีชุดที่แบบว่าพี่ยังไม่เปิดอีกเป็นร้อยชุดเป็นโอ้โหเยอะมากนะครับทุกคนน้องๆหลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ท็อปเป็นคนที่แบบว่าได้ชุดใหม่มาก็จะไม่ค่อยเปิดนะครับทุกคน นี่นะครับผมอ่ะเป็นชุด EVO ต่างๆนะครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับ ตึงบอกเลยรหัสนี้ตึงจัดและก็รหัสนี้พี่เคยบอกน้องๆไปแล้วนะครับว่า พี่จะแจกในอนาคตนะครับผมซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าตอนไหนเหมือนกันนะครับทุกคนนี่นะครับชุด EVO นะครับผมแล้วก็ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วอันนี้ก็ชุด EVO นะ พี่ท็อปจะให้ดูแค่แบบว่าชุดหลักๆก็พอนะครับทุกคนเฮ้ยอันนี้อ๋อชุดมังกรนะชุดมังกรอันนี้ก็ชุด EVO นะแต่ว่าเป็นชุด EVO ที่โคตรอุบาทเลยนะครับทุกคนพูดจริงแล้วก็นี่ก็ชุด EVO นะ แล้วก็อันนี้ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ชุด EVO อีกนะครับทุกคนส่วนใหญ่ก็เป็นชุด EVO ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งมวลนะครับ เยอะบอกเลยไอดีนี้แบบ ถ้าผมแจกแล้วมีคนได้ไปนี่โอ้โหไม่ต้องเติมเลยนะ จริงจะเอาไปแบบเอาไปขายก็ได้นะไม่ได้ว่านะครับถ้าได้ไปแล้ว ก็โอ้โหเป็นแสนนะถ้าเอาไปแบบ ไปขายอะไรงี้นะครับทุกคนโอ้ยแพงแพงแพงบอกเลยแพงนี่นะครับผมนี่จัดไป นี่ก็เป็นชุด EVO นะ เยอะจัดนะครับทุกคนพี่จะบอกให้นะครับในส่วนของชุด EVO รหัสนี้เนี่ยมีแทบทุกชุดนะแล้วก็ชุด EVO ที่แบบว่ายังไม่เปิดก็ยังมีอีกเยอะเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพาไปดูกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวทั้ง skin ปืนต่างๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูทั้งหมดเลยนะครับทุกคนนี่ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นหมวก F แบบใหม่นะครับทุกคนตึงๆเลยอันนี้หมวก F เนาะแล้วก็นี่ชุด RUOK นะครับนี่ เยสเคเชื่อราชาลาขู่วะ แล้วก็เป็นชุดนี้เลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อะไร Foxtail เหรอไม่รู้นะครับทุกคน แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆครับสำหรับชุด BTS ก็มีทุกชุดนะแต่ว่าชุดอื่นๆพี่ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวพาไปดูเนาะเผื่อไม่เชื่อกันนะครับทุกคน แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆอันนี้ ชุดอะไรสักอย่างนะครับทุกคนผมก็ลืมแล้วอันนี้เหมือนแบบพี่แจ๊สไหมพี่แจ๊สพี่แจ๊สอะไรอย่างงี้นะฮะ แจ๊สปาปิยองกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรก็ไม่รู้ผมลืมชื่อพี่เขาอ่ะแล้วก็นี่ก็ชุด EVO นะครับทุกคน อันนี้ชุด One Punch Man นะครับตึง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 นี่ก็ชุด EVO อีกนะครับ ผมอาจจะแบบว่าข้ามชุด EVO ไปเยอะหน่อยก็ขออภัยนะครับทุกคน ไปต่อ ผมก็พูดไม่ค่อยทันเหมือนกันนะ นี่จัดไปตึงๆเลย นี่นะครับผมชุดอีโวเหมือนกันนะครับกล้ามฟ้านี่ก็กล้ามทองเนาะ กล้ามดำพี่จำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ชุดอีโวเหมือนกัน นี่ก็ชุดอีโวนะครับทุกคนโอ้โห มีแต่ชุดอีโวอ่ะผมบอกเลยรหัสเนี้ยถ้าให้ผมรีวิวอ่ะผมรีวิวจนเหนื่อยอ่ะพูดจริงอ่ะนี่ไปไวๆเลยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ดูเองนะ พี่ท็อปเลื่อนให้ดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ก็เป็นชุดแต่งงานนะครับชุดนี้ผมรู้สึกว่าเห็นเขาแจ้งว่าไม่มีขายแล้วนะถ้าจะไม่ผิดนะ ชุดแรแล้วนะครับทุกคนนี่ก็ชุดแต่งงานอันนี้ก็ยังมีอยู่นะอันนี้ก็ยังแบบมีวนเวียนกลับมานะครับทุกคน ไปต่อครับผมเลื่อนไปเลื่อนไป นี่ก็หมวก F แบบเก่านะครับ แล้วก็นี่เสื้อแรงนี่ก็เสื้อแรงนะครับผมไปเสื้อใกล้หมดแล้วนะครับทุกคน ไปต่อกันเรื่อยๆนะครับผมพี่ท็อปอาจจะแบบว่ามีช่วงที่แบบหยุดพูดบ้างนะพูดเยอะแบบมันเหนื่อยจริงนะไอดีเนี้ยผมรีวิวทีไรผมเหนื่อยแบบโอ้โหจะเป็นจะตายทุกรอบอ่ะพูดจริงนะฮะอ่ะแล้วก็หมวกครับพี่ก็เลื่อนให้ดูเรื่อยๆอย่างนี้เนาะทีละนิดทีละหน่อยนะครับทุกคนไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆบอกเลยเหนื่อยจริง ใครแบบ คิดว่าไม่เหนื่อยนี่ลองมาเป็นพี่ดูนะครับบอกเลยกูเถียงแบบ กูไม่ชนะกูไม่หยุดเถียงอะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ก็เป็นทรงผมเจนอสนะทุกคนเอ้ยนี่เป็นชุดเจนอสอันนี้ชุดแรนะชุดแรชุดแร นี่นะครับทรงผมประมาณนี้นะครับผมตึงๆอ่ะแล้วก็ต่อไปกางเกง อ่ะไปเร็วทุยเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ก็คือนะครับบอกเลยของใน ID ผมไม่รู้ว่ากี่หมื่นชิ้นนะ ทั้งหมดนะ เพราะว่าแค่เสื้อเนี่ยทุกคนแค่เสื้อกับพวกอะไรนะ แค่เสื้อกับพวกรองเท้าแล้วก็ พวกเสื้อผู้ชายปะก็900กว่าชิ้นแล้วปะผมก็ไม่รู้นะหรือว่ามันรวมกันทั้งหมดผมก็ไม่มั่นใจนะครับทุกคน คือผมไอเรื่องของชุดอะคือผมไม่ได้เปิดเยอะมากเลยเว้ยทุกคนบอกเลยเป็นร้อยเซตเลยนะที่ผมเก็บไว้เลยแบบไม่ได้เปิดอะคือถ้าเปิดตรงนี้ก็น่าจะแบบมีหลักพันอะเนี่ยไอพวกเสื้อเนี่ยเสื้อตรงนี้น่าจะเห็นเลข 1,000 ขึ้นนะถ้าผมเปิดหมดนะ ไปต่อ อ่ะโอเคนะครับกางเกงประมาณนี้รองเท้าไม่ต้องรีวิวแล้วกันเนาะรองเท้าก็แบบมันไม่ค่อยน่าสนใจอะไรเนาะก็มีแค่พวกเท้าเปล่านะที่แบบน่าสนใจอยู่นะครับทุกคนก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแล้วก็ชุดเซตนะครับเห็นไหม ที่พี่ท็อปเก็บไว้เนี่ย ดู คือแบบ มึงไม่มีทุกอย่างอะท็อป เนี่ย บอกเลยนี่เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นชุดที่ยังไม่ได้เปิดทั้งนั้นเลยนะเป็นร้อยชุดนะ บอกเลยเป็นร้อยชุดเนี่ยทุกคนที่พี่ท็อปยังไม่ได้เปิดเนี่ยดูดิ นี่หมวก F มีอีกอันนี่หมวก F ผู้หญิงก็มีอีกอันนะใครมี2อันแบบผมมาเขกหัวผมเลยยกเว้น GM จริง ไอ้หมวก F อันเนี้ยมันก็แบบมีโอกาสที่แบบจะได้อีกอันไงแต่ว่าไอ้ของผู้หญิงเนี่ยคือมันยังไม่ได้นำกลับมาขายในเกมเว้ยมันก็เลยแบบว่า มันไม่มีใครมีอะยกเว้นพี่อะบอกเลยไอดีนี้โคตรแรงนะครับแล้วก็นี่เห็นไหม ชุดที่แบบยังไม่ได้เปิดมีเป็นร้อยนะฮะชุด RUK นะครับก็มีเป็น2ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็เปิดไปแล้วเนาะอีกชุดก็ยังไม่ได้เปิดนะครับทุกคนนี่ เห็นปะ โคตรดีนะครับผม มันตึงจริงนะฮะรหัสนี้ ไม่ได้ขิงนะไม่ได้แบบขิงแบบเล่นๆนะมันขิงจริงบอกเลยผมนี่ขิงจริง นี่จัดไปตึงๆดูชุดที่ยังไม่ได้เปิดดูเข้าไป ดูให้เต็มตานะครับทุกคนแม่งเป็นร้อยชุด นี่ชุดผู้หญิงก็มีนะนี่ก็มี <laughs> บอกเลยสุดตีนอ่ะเนี่ยแล้วชุด EVO เนี่ย 2-3 ชุดแบบเนี้ยมันไม่มีใครมีแบบพี่เว้ย อันนี้พี่พูดจริงนะมันไม่มีใครมีเว้ยต่อให้เป็น creator หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่มีทางที่จะมีคนอื่นแบบ2ชุด3ชุดอ่ะเข้าใจปะ เนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ย ดูดิแต่ละชุดโอ้โหแต่ละอย่าง บางอย่างมันก็ไม่มีในเกมนะผมบอกให้ น้องๆสังเกตชุดไหนบ้างที่แบบมันไม่มีในเกมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ คือมันมีเยอะมากนะชุดที่แบบยังไม่เข้าเกมมาแต่ว่าพี่ท็อปมีอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน แต่ไม่ต้องแปลกใจนะพี่เป็นลูก GM ก็นั่นแหละตามนั้นนะ ตึงไงคนมันตึงเนี่ย ดูนี่ชุดคาบุกิก็มี2ชุดนะครับสมัยก่อนนี่คาบุกิผมนี่ตึงสุดแล้วสาวติดบอกเลยนะครับก็นี่นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของชุดที่ยังไม่เปิดและก็ท่าทางอ่ะท่าทางนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยไปต่อกันชุดผู้หญิงเนาะท่าทางก็มีท่าปักธงอะไรเงี้ยท่าถ่ายแรงนะครับพวกท่า skin ปืนต่างๆนะครับทุกคน นี่เลยนะครับก็ มีเกือบทุกท่านะมีแบบเกือบทุกท่าเลยก็ว่าได้นะครับนี่เห็นไหม ดูอย่างนี้ดีกว่านะครับทุกคนนี่ก็ท่ายิงแรงท่าแรงต่างๆนะครับทุกคน ไปนี่เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปนี่นะฮะอันนี้ก็ท่าอะไรก็ไม่รู้นะลืมชื่อนะครับ อันนี้ท่าแรท่าอะไรเนี่ย ชื่อท่าอะไรไม่รู้ฮาโดเคนเหรอ น่าจะใช่อันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อนะท่าลูกซองมังกรนะครับอันนี้พี่ท็อปมีถาวรนะท่าแชมเปี้ยนนะคนอื่นเขามี30วันพี่มีถาวรนะคิดเอ้าตึงขนาดไหนถามใจคุณดูนี่ท่าคอบบ้านะครับ สกานะครับผมแล้วก็ AK แล้วก็พวกท่าอื่นๆก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนดูไปดูไป ผมก็ไม่ค่อยอยากพูดเยอะไม่อยากขิงเยอะนะครับเดี๋ยวโดนด่านะครับทุกคนรีวิวรหัสทีไรกูโดนด่าทุกทีนะครับนี่อ่ะก็ท่าเปิดตัวก็มีครบทุกท่ามั้งนะครับมั้งไว้ก่อน แล้วก็ท่าแปลงร่างก็ขาดอยู่ท่าหนึ่งนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็คอลเลกชันกระเป๋า ไม่ต้องไปดูมาหรอกกระเป๋ามันมีแต่พวกอะไรก็ไม่รู้นะกระเป๋าเกม Free Fire เนี่ยมันเป็น สิ่งที่แบบว่ามันอัปมงคลมากเลยนะผมพูดจริงๆมันอุบาทมากเลยแต่ละอันเนี่ยจริงๆแต่ละอันมันโคตรอุบาทเลยทำไมเขาไม่ทำกระเป๋าออกแบบมาให้ดีๆวะ ผมไม่อยากด่านะแต่แบบกระเป๋าแต่ละอย่างแบบมันใส่แบบมี100อันใส่ได้อันเดียวอันนี้ก็ไม่เอานะ อันนี้ก็เป็นพวกกล่องดวงใจนะครับทุกคน ตึงๆตึงๆนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับกล่องดวงใจก็ไม่อยากรีวิวเยอะนะครับผม แล้วก็ล่มนะครับล่มก็ซีดนะครับล่มซีดล่มแลนะแลกว่าเอซุสอีกนะครับทุกคนพวกล่มก็มีประมาณนี้ แอร์บอร์ดก็มีประมาณนี้นะครับผมไม่อยากรีวิวเยอะไม่อยากรีวิวเยอะ แล้วก็นะครับสกายวิ่งประมาณนี้นะครับทุกคนมังกรทองก็มีนะขาดแค่เรือทองปะ ผมขาดแค่เรือทองนะรู้สึกนะครับทุกคน แล้วก็ครับต่อไปยานพาหนะก็ประมาณนี้นะครับผมเอ้ยอะไรเนี่ย รถสปอร์ตอะไรก็ไม่รู้นะใครมาใส่แล้ววะเนี่ยต้องใส่แมคคาเรนเดี๋ยว แล้วก็นี่นะครับทุกคนมอไซค์ประมาณนี้รถกบประมาณนี้ รถจี๊ปประมาณนี้รถกระบะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รถบิ๊กฟุตประมาณนี้ รถตุกๆก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็รูปโปไม่ต้องดูหรอกอันนี้ก็หน้าพี่เองแหละ หน้ากูนี่แหละไม่ใช่หน้าคนอื่นหรอกนะครับ แหมรีวิวรหัสรอบนี้ก็เห็นหน้ากันด้วยเนี่ยแหมใจเกเรกันละดิ ไปทุกคนก็เพลงไม่มีอะไรนะครับอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่อื่นๆก็อะไรก็ไม่รู้นะครับก็มีของเยอะแยะเต็มไปหมดมากมายนะครับผมแล้วก็นี่พวกกล่องต่างๆกล่องนี่เห็นไหมโอ้โหถ้าส่งให้ได้นะถ้าส่งให้คนอื่นได้นะผมบอกเลยผมแม่งจะกลายเป็นคนใจบุญมากๆนะครับคือกล่องพวกเนี้ยผมจะมีหมดแล้วเว้ยทุกคนผมจะเป็นแบบมีหมดแล้วอ่ะคือผมไม่รู้จะเอาอะไรแล้วนะ เปิดอันนี้กล่องซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนเนี่ยไม่ซูเปอร์แมนนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีทุกอย่างแล้วนะครับก็เก็บกล่องแบบดองไว้ตุนไว้นะครับทุกคน ถ้ามาส่งให้คนอื่นได้ส่งให้แล้วพูดจริง แล้วก็อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะชุดอ๋อชุดนะครับทุกคน ก็อันนี้เมื่อกี้รีวิวไปแล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ XP คูณ100นี่พี่ก็มี 4,000 กว่าวันโคตรตึงนะครับเดี๋ยวไปดูชุดผู้หญิงกันต่อนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะกล่องเสบียงพวกนี้ดูดิ ดูที่มันมีอยู่เนี่ย 5,000 วันเนี่ย 8,000 ไม่ใช่800 วันดิ 2,000 วันเนี่ย แล้วมีเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นเนี่ยโอ้โห คือมันตึงเกินอ่ะแล้วก็ตัวละครนะครับทุกคนขออนุญาตรีวิวตัวละครก่อนแล้วกันก็มีครบทุกตัวเนาะ ก็ทุกอย่างนะครับก็ไม่ขาดไม่เหลือนะครับถ้าขาดได้นี่เกินไปละพูดจริงอ่ะไปทุกคนชุดผู้หญิงกันต่อละกันนะครับผมจัดไปเฟี้ยวๆสำหรับในส่วนของชุดผู้หญิงนะครับก็ มีประมาณนี้นะฮะขอรีวิวไวๆเลยแล้วกันนะชุดผู้หญิงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับทุกคน ชุดผู้หญิงรู้สึกว่าน้อยกว่าผู้ชายเพราะว่าพี่ท็อปไม่ได้เปิดเลยนะครับสำหรับในส่วนของชุดผู้หญิง ไปต่อต่อต่อทุกคนไปเลื่อนไปขับเคลื่อนไปขับเคลื่อนไปเรื่อยๆดีดบอกเลยตอนนี้ดีดนะครับทุกคนพูดแบบ หายใจก็ไม่ค่อยจะทันอยู่แล้วเนี่ยหมวกแว่นนะครับทุกคนไป ใครดูไม่ทันก็ไปหยุดดูกันเอาเองนะ <laughs> ใครดูไม่ทันแบบหยุดดูได้เลยนะครับพอดีว่าพี่ท็อปแบบปรับไว้ให้ในโอ้โหร้อยกว่า frame rate อ่ะคือหยุดดูยังไงก็แบบภาพแบบเหมือนกับถ่ายนิ่งๆเลยอ่ะ ไปดู อึ้งกันละสิบอกเลยของเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยถ้าอนาคตเนี่ยผมแจกคือแล้วคือแบบผมแจกจริงแล้วคนที่ได้ไปบอกเลยแบบ เชี่ยคนที่ได้ไปมึงแบบ มันโอ้โหผมบอกเลยมันเหมือนกับมันถูกแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากพูดอ่ะช่างมันนั่นแหละเหมือนมันถูกอะไรสักอย่างที่แบบได้แบบซับมาแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน มึงไม่ต้องเติมแล้วอ่ะเอาไปขายแบบมึงก็เอาไปแบบตังไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้เลยอ่ะ นี่นะครับทุกคนชุดผู้หญิงนี่กามทองกามทองกามฟ้าบอกเลยก็มีครบนะครับ อันนี้มีชุดอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยอันนี้ไม่อะไรเนี่ยชุดฮีโร่อีกเหรอ เชี่ยชุดว่ายน้ำอย่างแจ่มเลย เชี่ยเฮ้ยสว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 ยชอบชอบชอบเพิ่งเห็นนะเนี่ยกูมีตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ผมไปได้ชุดพวกนี้มาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคน ไปดูเสื้อ let's go ทุกคน let's go คือแบบมันเยอะจริงนะดูดิ คือมันเยอะจนแบบผมไม่อยากจะรีวิวอ่ะแบบ คือ คลิปรีวิวรหัสนะครับน้องๆก็น่าจะพอรู้อยู่บางคนเนาะที่แบบว่าพี่ท็อปนะครับจะทำแค่3ครั้งนะครับใน1ปีก็คือต้นปี แล้วก็ กลางปีแล้วก็ปลายปีเนาะพี่ท็อปก็จะทำอยู่แค่ปีละ3ครั้งนะครับทุกคน อันนี้ก็กลางปีไงก็มาทำอีกครั้งนึงละกันนะครับผม เฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ย ชุดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสื้ออะไรอ่ะใครรู้บอกพี่หน่อยนะพี่ท็อปไม่รู้อ่ะกางเกงประมาณนี้นะครับทุกคน ไปต่อคือน้องๆน่าจะได้ยินแบบได้ยินแล้วก็รับรู้ว่าพี่ท็อปเหนื่อยนะตอนที่แบบพูดรีวิวรหัสอยู่ตอนนี้นะครับทุกคน น่าจะรู้กันนะคิดว่านะ นี่นะครับทุกคนไปต่อ let's go เฮ้ยแต่ว่าพี่ชอบกางเกงตัวนี้มากเลยนะ กางเกงตัวนี้โคตรเท่นะครับ ไปต่อประมาณนี้เนาะกางเกงผู้หญิงก็มีน้อยนะครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากมายสักเท่าไหร่นะครับรองเท้าก็ไม่น่ามีอะไรนะครับทุกคน แล้วก็พี่ท็อปขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับผมอยากใส่กล้ามทองอ่ะอันนี้ก็เสื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเชี่ยอย่างเท่ เฮ้ยเท่เกินไปปะเพิ่งเห็นแบบเสื้อเท่ๆอย่างนี้ว่ะ จริงๆเพิ่งจะรู้เนี่ยเพิ่งจะรู้เพิ่งจะรับทราบเนี่ย
Nope.
แล้วก็พวกอย่างอื่นก็รีวิวหมดแล้วนะท่าทางนะครับพวกชุดก็รีวิวไปหมดแล้วนะครับทุกคน ไปต่อครับทุกคนแล้วก็สุดท้ายที่จะรีวิวต่อก็น่าจะเป็น skin ปืน เฮ้ยเดี๋ยวนะขอไปดูปืนอัปเกรดก่อนนะครับในส่วนของปืนอัปเกรดนะครับนี่นะครับก็มีทุกอันนะครับทุกคนในส่วนของลูกซองกระบอกนี้ก็จัดการไป93คนเนาะ ก็ เวลอะไรวะ เวล6เองเหรอ อ๋อนะครับทุกคนพี่ท็อปแบบ
Nope.
ไม่ได้ทำแบบว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ท็อปไม่ได้ทำเขาเรียกว่าเลเวล8นะครับทุกคนเพราะว่าไอ้ลูกซองกระบอกเนี้ยแค่เวล6มันก็โหดแล้วนะครับผมไม่ได้ต้องการท่าหรือว่าเสียงพิเศษอะไรต่างๆของมันเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้ทำก็บอกพี่ท็อปได้นะครับเดี๋ยวจัดให้ละกัน แล้วก็นี่ทอมสันก็เวล7นะครับเวล7เต็ม AN94 เวล7นะครับหมัดเวล5 MC1 เวล7นะครับ M1887 เวล7ก็คือเวล7ทุกปืนเนาะ MP5 FAMAS UMP AM8 นะครับ M1014 MP40 SCAR AK แล้วก็ UMP นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปทุกคน skin ปืนน่ะปรับเป็นแกลเลอรี่เลยละกันเดี๋ยวเลื่อนให้ดูไวๆเลยนะครับผม ตึงบอกเลยตึงตึงตึงจัดอะใครได้ดีนี้ไปผมพูดได้คำเดียวไม่ คือแบบมึงเอาไปจีบสาวได้สบายอะจริง นี่จัดไปตึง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  เฟี้ยวเฟี้ยวบอกเลยนี่เฟี้ยวจัด เฟี้ยวเกินอะแม่งเติมไปเป็นล้านอะผมก็ไม่รู้คิดยังไงนะ คือแบบผมต้องเป็นคนยังไงว่าเติมเกมไปเป็นล้านอะ แล้วมันไม่ใช่แค่ล้านล้านแบบล้านถ้วนๆนะมันเกินล้านอะ ถ้าเอาจำนวนเพชรไปคำนวณนะมันตอนเนี้ยถ้ารวมๆก็ประมาณ 6-7 ล้านเพชรนะ ก็ลองเอาไปหาร 2.1 ดูนะครับทุกคน มันจะได้ประมาณนั้นแหละ 2.1 ก็ประมาณ2ล้านกว่าบาทปะผมก็ไม่รู้นะ เนี่ย skin ปืนโอ้โหดูไป ตาลายอ่ะพูดจริงว่าตาลายอ่ะผมยังตาลายเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็นี่นะครับพวกของที่หมดอายุ โห เยอะอยู่นะเยอะจัดเลยนะของที่หมดอายุเนี่ย <laughs> ก็ประมาณ 20-30 กระบอกเนาะของที่หมดอายุไปแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ปืนแล้วก็ ในส่วนของชุดนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงอ่ะ สัตว์เลี้ยงมันจะมีอะไรให้วะ สัตว์เลี้ยงก็มีเกือบทุกตัวนะมันขาดอยู่แค่ 2-3 ตัวเองนะครับทุกคนเนี่ยขาดพวกเนี้ยคือผมไม่ได้สนใจไอ้พวกนี้นะครับทุกคน ไอ้ตัวเนี้ยก็จะซื้อก็ซื้อได้นะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยคือไม่รู้มันจะมาตอนไหนหรือมันมาแล้วแต่ว่าผมไม่รู้นะครับทุกคน ก็รอติดตามต่อไปนะครับผม แล้วก็ครับทุกคนสำหรับในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ ในส่วนของ ผมลืมอะไรวะผมลืมว่ะทุกคนอ๋อ Q Date ใช่ไหม Q Date จัดไปทุกคนเดี๋ยวรีวิว Q Date หน่อยละกันไหนว่า Q Date ตลอดชีพโหมดทั่วไปก่อนละกันซีซั่นนี้ผมเล่นไปกี่เกมวะเอ้านี่โหมดทั่วไปนี่หว่าต้องโหมดจัดอันดับดินี่นะครับ300กว่าเกมก็ซีซั่นนี้ Q Date อยู่ที่5เนาะก็น้อยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่2อันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะอันนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะไอ้2อันเนี้ยไอ้2ช่องเนี้ยผมไม่ได้เล่นเองอันนี้ก็มีเล่นเองบ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตลอดชีพนะครับ Q Date ก็จะเป็น 8.84 เนาะคือ <laughs> โหดอะบอกเลยว่าโหดอะผมจัดการไปทั้งหมดแสนกว่าคนน่ะดูดิ103,000 คนน่ะ โอ้โห คนทั้งประเทศเฮ้ยไม่ใช่ดิ 10% ป่ะ 10% หรือเปล่า สำหรับคนเล่น Free Fire ในไทยหรือว่า 1% วะน่าจะ 1% นะที่ผมจัดการไปอ่ะ 1% นะเพราะ Free Fire ในไทยมีคนเล่น10 ล้านไง แล้วก็นะครับโหมดดูโอนะครับ 3.86 แล้วก็โหมดทั่วไปโซโล่นะครับ 2.16 แต่ว่าไอ้โหมดโซโล่อ่ะคือเอาไว้ re-rank นะมันก็เลยแบบ kill death น้อยนะครับแต่ว่าโซโล่ปกติตอนที่พี่เล่นก็คือ kill death เกิน 20 ตลอดนะครับบอกไว้ก่อนเลย แล้วก็พวกฉายาต่างๆนะครับ อันนี้ก็ผมปรับเป็นฝั่งชุมพรนะที่เดียวกับไอ้ตอสนะครับทุกคน แล้วก็พวกการเล่นต่างๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวรหัสในวันนี้ก็ถ้าอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ได้เลยนะครับผมก็เนี่ยพวกตัดเย็บก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนบางอย่างพี่ก็ไม่มีเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปรีวิวรหัสในวันนี้นะครับก็นะครับถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปนะครับทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว